สวัสดีครับพบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับสวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี FC ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้เป็นรุ่น ไม่ดั้มเพลา6ล้อนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าทาง บ้านหนองโนนะครับตำบลวังยาวนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางมารับเองนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปคความกว้างอยู่ที่ 1.90 เมตรนะครับ ยาวนะครับกระบะถึงกระบะนี้นะครับ4 เมตรนะครับ ส่วนความสูงนี่70 เซนนะครับทางร้านเราก็เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับมี บันไดสองข้างนะครับมีหมวกนะครับแล้วก็ขาตั้งปรับเกลียวแล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ทางร้านเลือกใช้เป็น เหล็กรางน้ำหน้า5นะครับเป็นตัวคัสซีนะครับ รอยหักรอยต่อเราดามให้แบบนี้นะครับ เราซับให้แบบนี้นะครับรอยหัก ช่วงคอนะครับคอล่างครับนี่เราดามให้แบบนี้นะครับ ดามบนดามล่างนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตัน2นิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับเกาะด้วยป้องอ้อยอีกทีหนึ่งนะครับเราก็เชื่อมให้เต็มแบบนี้เลยนะครับ อัดด้วยป้องอ้อยอีกทีนึงครับอันนี้เพลาตัน2นิ้วนะครับหมุนได้180องศานะครับ เกาะด้วยป้องอ้อยอีกทีนึงนะครับส่วนช่วงล่างตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า3นะครับเป็นตัวตรงนะครับ นี่นะครับเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ รางน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวค้ำแล้วก็ค้ำให้แบบนี้นะครับค้ำหัวค้ำท้ายนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัวรถนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดข้างได้ทั้ง3ด้านนะครับ แต่ลูกค้าเลือกพิเศษก็คือ เพิ่มเติมก็คือให้ใส่ฉากนะครับทั้งหมดข้างละ4ตัวนะครับเป็น8ตัวนะครับ ฉากเราก็ ฝังน็อตให้แบบนี้นะครับส่วนพื้นเราก็ เชื่อมเต็มนะครับเดินยาวเลยนะครับ แบบน็อตเราฝังให้แบบนี้นะครับ เวลาไปขนอ้อยก็ ใส่แบบนี้มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ เวลาขนมันแล้วก็ถอดน็อตออกนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วก็ฝังไว้นะครับฝังกับเหล็กฉากไว้นะครับ ฝังไปกับเหล็กฉากนะครับ กับรางน้ำนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนนี้ผมจะพามาดูกระบอกนะครับนี่กระบอก อันนี้เป็นของลูกค้าทางจังหวัด กาฬสินธุ์กับตากนะครับ2ตัวนะครับตัวนี้เตรียมส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ เป็นดัม2ตันนะครับดัม4ตันนะครับยกได้8 ถึง 10 ตันนะครับเป็นดัมใหม่นะครับขนาดใหญ่นะครับ เตรียมขึ้นงาน อาทิตย์หน้านี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้รอลูกค้ามารับก่อนนะครับ